สวัสดีสวีดัตครับผม น้ำตาจะไหลครับผมนี่ครับยังบรรยากาศยังบนแรงครับผมตอนแรงแรงครับผมลมเย็นเย็นเรามาเล่นชักว่าวครับผมนี่แหละครับนอนนอนนอนพี่น้องแมว โอ้ติตะเวนเกิดตะเวนน่ะดวงพยางไงเธอเลยครับผมนะอ่าโท โอ้ยเนาะพอดีพามาเลาะเบิ่งมา นั่นแหละครับไม่ได้แก่ของไปสั่นละครับเนาะ แล้วก็ไปแก่ครับนั่นนี่ นี่ครับผมพิกัดเดิมครับหนองยางหนองไผ่หนองซิ่งมองครับผมไปกิโลเมตรน้องผู้สาวสำนัก นี่ครับผมนี่ไปเรื่อยๆมารถไถองค์ครับผมก็ไปหนารถด้วยเพื่อเขาตอกหนารถนะครับ นั่นล่ะ ชิวๆครับผมอยู่คนเดียวครับผมนี่ล่ะ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับผมเรื่อยๆรถไถองค์ผม เขาสิโม่เขาอยากไอคนนะครับเนาะไปนิ่งๆ ถ้าว่าอยากไอเอาเอาเอาตำรวจจะน้อยเนาะ ครับผม รถมือสลัดตกแตกหางานเลยมั้งนี่ เนี่ย อุ้ยครับครับครับโคตรครับพวกครับพวกครับงานพะโล้ผมพวกแกครับผม ครับที่โถครับครับ เด็กครับเนาะ โอ้ครับ อีกจำครับ เพราะอย่างเราจะยกมือตกแตกครับผม ตกแตกตายนะครับยกมือถือเอา เพื่อเขาตอกนานแล้วนะครับเนาะ โอ้ย โอ้ ครับผม ไงลุง พระเอกผู้สาวสำน้อยฮอดแล้วครับฮอดเฮียนผมแล้วอาณาจักรของผมครับผม นี่ครับผมฟาร์มหนูครับผม นี่ล่ะ ผู้สาวสำน้อยนี่ครับอาณาจักรผมครับผม โอ้ยบางเนี่ยบางเนี่ยครับผม ทุรักทุเรครับผมนั่นละนั่นละนั่นละ นี่ครับผมมวยผู้อยู่ทางสะดวกครับปลอดโปร่งโล่งนี่ครับผมนี่ล่ะคือฟาร์มหนูครับผมน้ำตาจะไหล อ่า โอเคนะครับโอ้เมื่อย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 มื้อนี้ เมื่อยจนเฮียย้ำย่อยก็เอื้องเขาว่าเนาะครับเนาะ เหนื่อยจากงานตากตำจนเหือหำย่อยนี่เขาว่านะครับเนาะ นี่ครับผมธุรกิจขนาดเล็กของค่อยครับผมเหลือขนาดนี้นะครับนี่ ฝากมาเอาเด้อผู้ใดก็ได้ครับบ่ได้อดรอไอ้ก็แดครับผมนี่ครับนี่ครับนี่ครับเนาะ โอ้เนาะขอนั่งเย็นๆจะครับครับโอ้เนาะนี่ป้าฝึกอาณาจักรผมครับคืออาณาจักรบริเวณและบริวารครับผมนี่ครับผม ว้าวพอแล้วครับเนาะผมมึนผมวินหัว โอเคนะครับผม สวัสดีครับผู้สาวสำน้อย